วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ที่อ่างเก็บน้ำหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทยจัดเวทีปราศรัยที่ 3 ช่วยผู้สมัครสสนครพนมทั้ง 4 เขตประกอบด้วย นายภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์ เขต 1 เบอร์ 6 นางมนพรเจริญศรี เขต 2 เบอร์ 2 นายไพจิตรศรีวรขาน เขต 3 เบอร์ 2 และนายณพศกร ทรัพยสิทธิ์ เขต 4 เบอร์ 1 โดยนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า แม้เสียงจะไม่มีแล้ว แต่ยังต้องมานครพนมเพื่อมาบอกนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทย ทั้งนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทใน 4 ปี นโยบายอัดฉีดเงินครัวเรือน 20,000 บาท รวมถึงนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นต้น อย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็น ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะยอมให้พี่น้องอยู่อย่างยากลำบากได้อย่างไร นายเศรษฐากล่าวต่อว่า อย่าให้ใครมาบอกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย ส่วนสสเขตให้เลือกของคนอื่น เพราะถ้าทำอย่างนั้นสองลุงจะกลับมา ถ้าปันใจเลือกสสเขตให้พรรคอื่น เราจะไม่มีสสเขตเข้าสู่สภา อยากให้พี่น้องเข้าคูหากาทั้งสองใบให้กับพรรคเพื่อไทย และยืนยันว่าเราไม่เคยตกลงว่าหากชนะการเลือกตั้งแล้ว นายกรัฐมนตรีจะเป็นลุงคนนั้นลุงคนนี้ นายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้น